จ้า
กดแล้วบ่
มื้อนี้นะ น้องอาสิมากิน
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว ปลาหมึกปลาทูข้าวเหนียวผัก มีผักอันหนึ่งที่หนูชอบกิน คืออันนี้หนูอยากกินผักกวางตุ้ง
ผักกาดกรอบ
แล้วนี่ของใครเนี่ย
เอาขอรายการแม่
อ้าวอ้าว
มาแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับทรายเจบี้104 Channel อีกแล้วค่ะมื้อนี้พามากินตำบักถั่วค่ะ ลูกอธิบายให้ฟังเบิดแล้วเนาะว่ามีหยังแน่เนาะ
นี่ของหนูก็มีค่ะ
ชายขวัญ 104ครับ
อ่าน ถือกันสวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ Channel ครับ ขอบคุณหันษาพี่น้อง
ปลาแดก
นี่
ตำบักถั่วตอนปลาแดกยั่วๆเลยจ้าพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกแล้ว
แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอีก
ว้าว
นี่ก็มีข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งไหมอันนี้เขา
เล่นหนูที่ว่างไว้ใส่
โอ้ว่างว่าง
ว่างนี่ก็ได้ดอกลูกใส่ก็ได้ว่าง
จ้า ผักกรอบกรอบยั่วยั่วหอม
อันนี้
เอาหมึกกระต่อยได้จ้าหมึกกระต่อยหมึกกระต่อยอย่าต่อยข่อยได้กินไปแล้วก็ได้
ยุ่งหลายครับพี่น้องเอาทิปเขาบ่ทั้งหมด
ที่เขามีอยู่ฟังมีอยู่
เอ้ย
เขา
ครับตอนปลาแดก
มันคือมีอันนี้นำวะ
เออ
ยุ่งหลายครับ
มีใคร
ใช่บ่
ลูกเออมีใครแต่ว่ามันปีนี้คือ
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่ง
เด้อพี่น้องกินข้าวกันตำบักถั่ว
เออตำบักถั่วบ่ผิดครับ
เหลื่อมบ่ เหลื่อมตาบ่พี่น้อง
นี่จ้าพี่น้อง
ขีบกันบู๊ตอนปลาแดกไหมโอ้ใหญ่พ่อแม่ไอ้หูเด้อเป็นด่าเลยเด้อ
เอา
หูอยู่ไหน
ไอ้ควันปลาทู
เอาไปลงส่องเขาก็หู
ไปเลยยังครับ
ว้าว
เยอะๆจ้า
สุดยอดครับ
ตอนปลาแดกตอนปลาแดกตอนปลาแดก
หนู กินปลาหมึกก่อนเลยอ่ะ
แซ่บว่ะพี่น้อง
กิน
อย่าเอียงมากค่ะ
เอาเข้าบ่
เข้ากันกับตำบักหุ่งว่ะ
เอาเข้าแล้วมาลง
หนูกินแหละ
ตำบักถั่ว
เออตำบักถั่วบ่ผิดอีกแล้ว
<laughs>
Sorry sorry
บุญน่ะ
ไม่ใช่สอน
<laughs> sorry พะนะ
เรื่องก่อน ใต้บัว
มาเด้อพี่น้องที่เขาตำบักถั่ว
เลือกจ้ะ
ครับ
ยามแลงเลิกงานเลิกเวียกแล้ว
ปลากี่โทต้นปลาแดก
อย่าเอียงให้หน่อย
เอานั่งบนถนัด
นี่มาคำ ไปช่วยงานลูกพี่ก่อนช่วยลูกพี่ล้างรถมา
ดูแค่เบิ่งมือสิมื้อนี้
ลอยหยัง
ครับผม
บาดเถอะ
หนูเห็นนอนหลับอยู่เลย
ได้โอกาสมา กินนำเลยมัน
มีครั้งหนึ่ง
หัวปลาทู
ครั้งหนึ่งหน่อย
เมื่อก็ต้อยทอดพี่น้อง
ยอดดี
ประกาศจีบตอนปลาแดกยันพี่น้องว่า คือบ่จงไว้ให้แน่ปะนะ
เดี๋ยว
<laughs>
อ๋อ
ครับพี่
ไข่ ไข่หรือขี้บ่ฮู้ เป็นโลดแบบ
เออเจ็บ
ปั่นเขาเข้ามีไงพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องก่อนกัน
มามามา
พี่น้องลองลุ่มดูเขา
แซ่บๆบ่เว้าหลายแล้วครับกินอย่างเดียวตอนนี้หิว
โอ้ยัง
อ่ะ
แซ่บพร้อม
อ่ะ แล้วปากเหรอ
ฮะ อะไร
อืม
ผู้ใดไปได้บัวมาทางใดบัวคือหยัง
สายบัว ตอนปลาแดก โอ้จะป้อนตอนปลาแดกดอกเรือทั้งนี้
อืม
เปลี่ยนบ่แซ่บบ่คือบ่ฮู้ว่ะ
อุ้ยนี่เด้ไข่มัน
หืม นี่เอาบ่ลูก พ่อให้นะ
นี่ของ
ดึงบ่ออกไม่พ่อดึงให้ไว้งอน อันนี้มัน
มันเขาดีๆกันนะ
บอยพ่อดึงออก
ไว้
ไข่มันลอยเลย
เอออันนี้นี่ตัวนึงพ่อดึงให้แล้ว
เห็นปะ
แซ่บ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 
ปลาแดกตอนเป็นโตด้วย มันจะแซ่บ
โอ้นะ หืม
นะตอนปลาแดก
อย่าบ้าปากใส่กล้อง เกี่ยวดีๆ หมึก เฮ้ยมันดำกินได้ดี เขียวดำบ่ล่ะ
อืม
นะ
อืม
ออกกล้องอยู่
อืม
จึกมือก่อนทีล่ะ <laughs>
หมึกดำ
อืม
อืม ตอนปลาแดกจวดแห้ง
ไอ้หวันได้ไปปะมือ
ได้แล้วครับว่างครับ ว่างนี่ล่ะ ซัดตอนแดกก็ได้จากตอนนั้น
เนี่ยเอาเบิดไปตามอ่ะ
กินปลาแดกนะ
แดกตอนงามๆครับ
ปลาคือกล้าเฮ็ด
ปลาแดก หน้าตา เอ๊ะ
อืมอืมมือครับ
<laughs> ไอ้เจ้ายังวะ กินปลาแดกกันแล้วผมนี่
หน้าตาออกจากอิตาลีวะติ
อืมไอ้ตัวยังวะ
น้ำแตก น้ำแตกน้ำแตก
อืม นุ่งหลายเพชรแล้วมัน
อิหยัง
มีอยู่ผู้หนึ่งจอแต่มึงหัวนะโอ้
อดก่อนเด้อครับตากล้องอดเอาก่อนเด้อ
อะไรไม่อยู่เลยเด้อ
ค่อยกินพร้อมกัน
ส่งออเดอร์
อืม ใช่
เพชรอีเด้อ
เราเพื่อนสาว
ได้ต้มแต่ละไก่ตัวนี้
มื้อนี้แว่นว่านนะ ว่านคนมา ถ่ายกล้องให้ สาวสวยจากทางใดวะ
จากบุรีรัมย์
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ป้าหัวประตูคือเสียบแต่ว่า
ถ่าย มาถ่ายภาพให้มื้อนี้สาวสวยจากอำนาจเจริญ
เป็นสร้างกล้องสร้างกล้อง
สร้างกล้อง
จากกล้องจากกล้องจำเป็น
น้ำลายเหืออยู่นะจ๊ะ
เอาเพิ่นว่าอยากตอนปลาแดกเก็บไว้เพิ่นก่อนตอนนึง
ว่าเจนคนผู้จบผู้งามอยู่บ่แดก
อืม แซ่บครับ คือกันปลานึกปลาหมึก กุอัน
มันก็ไป
หมึกกระต่อยกับอัน
มาป่า
โอ้ยุ่งกัดพี่น้อง
ปลาทูครับแซ่บครับ
มาป่ายำได้เบิดหัว
อืม หูแน่ไปเฮ็ด
ตอบดีครับ
ทอดเองกับมือ
ว่าสิใส่ได้แต่ละเทื่อ
สิฆ่ากันแล้วครับ
กินข้าวหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ตำปลาแดกเยอะ ว่าหาแต่ตำปลาแดกเว้ย
ยุ่ง กินดีกินดีกินดีไปเขา
ชีวิตฉันขาดปลาร้าไม่ได้
อืม โอ้มา
หัวขาดได้แต่ปลาแดกห้ามขาด
ข้าว เหมือนข้าวซองห่อเหรอครับ มื้อนี้สงสัย
แม่นแซ่บมื้อแม่นแซ่บมื้อล้างรถเมื่อย
น่าจะ
สวัสดีจ้าเดี๋ยว
<laughs> แซ่บจังอย่าง
ไปก่อนเด้อ
แซ่บอยู่ดอกผมว่าแซ่บครับแซ่บ
จะไปแล้วบ่
ไปไหน
บ่เคยกินข้าวฮอดสองห่อจักเที่ยครับ
ไป จะไปยัง
สวัสดีแบบวันเลยนะครับพี่เกิน
<laughs>
มาแม่ กินข้าวกับตำบักถั่ว
เล็บไฟ
มามามา
เอาโอ้คุณใส่แรงงาน
มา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 
กินได้หลายขนาด จวดจวดโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เผ็ด ยุ่งกับกัด
เออ
เอาบ่ปลาแดก
อืม ดดีสิดา
จ้ะนะ
<laughs> เฮ้ยข้อยเอาเพิ่น ไปไสวะโอ้วันคนรักของข้อยไปแล้ว
ยัง ว่า
เอามือไปจิ้มไว้ ลืมเอาออก
ฝากประชาสัมพันธ์ครับวันอาทิตย์ที่21สูบป้าเด้อครับเด้อแต่ว่าเริ่มสูบจะขึ้นวันเสาร์แล้วมีผู้ใดมีเครื่องสูบน้ำมาซอยกันเด้อ วันอาทิตย์มาจับป้ากับมวล
เตรียมเครื่องเตรียมหยังเตรียมหม้อแหกแต่กระโปรงมานำเด้อค่ะเด้อ
สาโคกกับมาโลดบักคุงบักเน่า ผู้ใดจะมานอนกับมาแต่ขึ้นวันเสาร์สูบต่างไว้
มากางเต็นท์นอนได้ค่ะ
ตั้งเครื่องไว้ตั้งแต่นอนเด้อ
พื้นที่กว้างขวางมีโต๊ะ
300 ก็คือ
เดี๋ยวผมจะตัดหญ้าไปทาครับ
มีเวลาบ่ล่ะ
นี่ครับ
บ่ได้มาซอยเด้
อา
พูดได้มากอีกเทื่อนึงก็ไปตามฮับลูกแล้ว
มื้อนี้วันหยังล่ะ
วันนี้วันพฤหัส
มื้อนี้วันพฤหัส
โอ้หลายหลายหลายมื้ออยู่
มื้ออื่นวันศุกร์
เด้อ
แล้วก็วันเสาร์ด้วย
อืม ทันๆ
ทัน
ตัด
ตัดแต่หม้องคนย่าง
บ่ทันก็ทันมัน
อืม บ่ทันก็นอนป่าหญ้าล่ะครับ
ข้อยอยากตัดบังนี้แล้วบังป้า
ทางคนย่างอะครับ
บังป้าพักอันนี้ไหม พักผงชูรสไหม
อ๋อ
เอออ้ายตัดบังนี้ไว้นำกันดีคือกันเพราะว่า
ครับ
ไว้เขากางเต็นท์บังเดินนั่นพอดีเลยเด้
เออ แม่น
แต่ว่ายุงหลายแฮงเลยนะ
ห่าคนอยากนอนเข้าบ่อเนาะ
แต่ยุ่งหลายแฮงพี่น้อง สงสารคนถ่ายกล้องกับพองเลย
โอ้
ยุ่งกัด
เปิดได้แล้วครับมื้อนี้
เมื่อยแล้วว่าซั่น
รบกวนเนี่ยมื้อนี้ใกล้แล้วแล้วครับ รบกวนคนสวยคนถือกล้อง
จักหน่อยก่อนจักหน่อยของเพิ่นสิออกก่อนบ่ของเจ้า
เนาะ
สิบแล้ว
คือว่า
คน
เดี๋ยวขอจักตอนกำลังแซ่บครับ
เอา
สงสารคนถ่ายกล้อง เดี๋ยว ขากล้องมันบ่พอกันแม่นบ่ เลื่อนออกไปสุดถอยเลย
ถอย
ไปขากล้องเลย
ถอยเคยได้นั่งบ่
เอาหมอมีเงินเดือนบ่
เงินเดือนเจ้าของ
อิ่มนะบ่อน
กลับได้กลับได้
ปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกที่ข่อยมากมากหมึกกระต่าย มันบ่ได้ไข่หนานี่มันบ่ได้ไข่ ขนาดไข่ไข่มันเต็มท้องเลยน่ะ เต็มในท้องเลย กินมันมัน
อิ่ม
แซ่บ
เออ อิ่มบ่ แบบว่าพอหลังจาก
ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube อุ้ย JB Channel นำเด้อครับ และก็เพจน้องทรายพาแซ่บครับ ทราย JB 104 พาแซ่บ เอ้ย
ทราย JB 104
104 Channel บ่ได้เออ
พาแซ่บพาแซ่บอยู่นั่นแหละ
ทราย JB 104 Channel
อย่าลืมด้วยครับ ชายขวัญ 104 ครับ
ช่องหลัก
แล้วก็ช่อง YouTube หลักเด้อค่ะ จ่าบอยเรคคอร์ด Channel
มือนี่ช่องหลักครับ
ช่องหลักเลยล่ะกะ
ผู้นำทีมงาน
มีเพจหลักนำด้วยจ้ะ
มีเพจนำเลย
เพจหลักที่มีตลกมีคลิปหยังหลาย
ๆ เอิ้น
ช่องแก๊ง
แก๊ง
104 and JB
Record เอ้า มื้อนี้จากพี่
มื้อนี้จากพี่จากน้องก่อน ตากล้อง สงสารตากล้องเพิ่นแฮงค่ะ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ